ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมมาอยู่กับเกม PUBG นะครับผม ก็อาจจะมีคำหยาบ บ้างนะครับพออยู่กับเพื่อนก็ โปรดใช้จักรยานในการ รับชมด้วยนะครับผมก็ ไปดูคลิปกันเลย
เปิดไมค์แบบ ทั้งที่ทั้งหมดได้ปะเนี่ย สวัสดีครับวัยรุ่น วัยรุ่นครับสวัสดีครับ
เออ
จะโดนยิงยังไงครับ
ได้นะ
เดี๋ยวครับ
จะโดนยิงนะครับผม
เดี๋ยวครับ
ทำไมไม่เห็นมีใครตอบเลยอะ
โอ้
ใช่เหรอ
พี่สมัยนี้เขาไม่ toxic กันแล้ว
เอฟอะไร
เพสัตตา
เอฟ
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เด็กกันเลย เอาไว้
สวัสดีครับ
สุข
แข่งใครวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียง เสียงอันนี้ไงเสียงในทีมอะ
ฮัลโหลนายเสี่ยวนายเบอร์สี่ป่ะ
ไม่ไม่เสียงทั่วโลกเสียงทั่วโลกเว้ย
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรเท่เลยไอ้เหี้ย
นายมอส
เสียงเหี้ย
เอา
เดินละ
อะไรวะ
ไม่ใช่เหรอ
เดินละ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 
ไม่
ที่เจออะไรวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ทีละจริงอะ
ไอ้สตาร์เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเช่าวะเช่าวะเนี่ย
เฮ้ยไม่มีคนยิงแล้วเนี่ย
นี่บอลยิงกูบอลยิงกู
ข้างหลัง
ไปเลยไม่ไปด้วยแล้ว
บอลยิงกูบอลยิงกู
พูดเยอะเหรอ
มาละจังหวะนี้มาละ <laughs> เขารถจนบอทว่ะ
ตายไปซะ ไอ้สัตว์
เอ้ย
เหี้ยตายไปซะมึง ตายไปซะ
เดี๋ยวไม่มีปืนเลยอ่ะโอ้โหย เอ้าติดอะไรวะเนี่ย
นั่นเนี่ย มันมีวันหนึ่งเว้ยเป็นวันที่เอ่อสุดเดือนอ่ะ
วันสุดเดือน อ๋อท้ายเดือนท้ายเดือน
เออวันเออวันสายท้ายเดือนอ่ะ ก็วันท้ายเดือนนั่นแหละ เออทีเนี้ย กูกูไป
โอเค
กูมีหน้าที่กูคือไปรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมล่ะ เออแล้วตอนนั้นอ่ะ รดน้ำต้นไม้ ก็ประมาณสักพักละ
อ่า
ก็ใกล้ใกล้จะมืดละประมาณหกโมงกว่าละ ว่าเก็บสายไฟก็เดินเข้ามา
เป็นไงวะ
เดินเข้ามาข้างในอะแล้วแม่งโคตรมืดแล้วนะตอนนั้นเริ่มมืดแล้วเมื่อก่อนนั้นเนี่ยตอน
โอเค เริ่มมืดแล้ว
มืด ก็เดินเข้ามา แต่สายไฟสายไฟมันหนักไงถ้าเกิดถ้าเกิดถือสายไฟแล้ววิ่งอ่ะมันวิ่งไม่ไหวแล้วมันหนัก
โอเคโอเค เออ
มันได้แค่เดิน แล้วแม่งรดน้ำต้นไม้มาเหนื่อยๆใช่ไหมล่ะ ทีเนี้ยกูเดินเข้ามา ได้ประมาณสักครึ่งทางละ
เป็นอะไรวะ ตามหลังมา
รู้สึกอะไรสักอย่าง
ตามหลังมาปะ
นะ ใช่กูรู้สึกอะไรสักอย่างเว้ย
เฮ้ยเจอ
ทีเนี้ยกูหันไปข้างหลัง แล้วกูก็ เฮีย กูลืมถังไอ้เหี้ยกูใส่ปุ๋ยด้วยว่ะกูเอาถังมาใส่ปุ๋ยกูเลยเดินกลับไปเอาถัง
ไอ้ ไอ้ นี่มันลี้ลับเหรอวะเนี่ย
เออเอานี่ไงกูลืมถังไงกูกูเอาถังมาใส่ปุ๋ยแล้วลืมเอากลับกูเลยหันหลังไปหยิบมา
น่ากลัวอย่างเลยวะ
เอ้าเจ้าวงมาอะไรวะเนี่ยเดินออกวงกันเฉยเลย
เหี้ยวงมาพี่
ไม่คนยิง
เหี้ยวงไกลด้วยนะ
รถรถต้องเอารถคันอันนั้นมาละ
หารถเลยหารถด่วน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 
คือรถอ๋อ ต้องเอารถสีส้มมาละจริงๆอ่ะ
ทำไมวงมันไวอย่างวะไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยวะ
เหมือนมันรีบอ่ะ
ยัง
เฮ้ย มันมันกินกูแล้วเฮ้ยวงมันกินกูแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เพื่อนแบบโบกยับยุยี่สปอร์ตเราวิ่งอย่างเดียวเลย
เอา เอานายนายไปไหนอะเบอร์สี่
ขับดิ เบอร์สี่อยู่ไหนอะนู้นน่ะขึ้นมาดิ เดี๋ยวมันขึ้นมาดิ ไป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 รับเบอร์สี่ไปรับเบอร์สี่ ไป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  กินน้ำยาตะอ้อ
เอ้า
ขับรถชนอีก
เกาะมาได้อะ
<laughs>
นึกว่ามันจะเกาะได้
ไปครับ
เฮ้ยยิงเลยวะ
มีคนเหรอ อ๋อนี่อะไรเนี่ยนี่หลังนาย
ฮะ
ไม่เป็นไรไปเลยไปเลย
<laughs> เนี่ยกูซูมได้เลย นั่งลงดีกว่า
เฮ้ยนี่มันน้
เฮ้ยพากูเอาเด็กแว้นนี้เนี่ยนะมอไซค์เด็กแว้นน่ะ
ำไม่ใช่ละตายวงเอา
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยว
ต้องพาไปเอามอไซค์เด็กแว้นหน่อยวะ
เข้าวงก่อน แล้วเล่นความเร็วได้เหรอ
เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยอันนี้กล่อง
ทำไมคนดักสะพานมันตายง่ายวะตาที่แล้วอะ
<laughs> แต่มึงล้มนะฮัลโหล <laughs> แต่ไม่ใช่ใจว่าแต่มึงล้มไหมเหรอ
ลงไหนอะลงไหน
ไปกลางๆเลยป่ะ
เกมดิฟโตเกียวดิฟ
ตึนเพลงมันเลยนะ อินคีบีทีโนอันซีบีทีโนที่อะไรอย่างนี้เลย เรา
ต้องไปทางข้างหลังข้างหลัง
นี่นี่ดูดู ฮะฮะ
ข้างหลังข้างหลังมอไซค์มอไซค์อยู่ข้างหลัง
เฮ้ย คนหรือบอทคนหรือบอทคนหรือบอท นี่ไงล้มไปดิ
เอ้าจะชนเท่าไหร่
ล้มไปดิล้มไปดิล้มไปดิเอฟไหนร้องโตเกียว
เราวิ่งดีกว่าขับรถไม่เฟี้ยว
เดี๋ยวเฮ้ยขับรถดีเอฟไหนร้องเพลงโตเกียวดิฟดิ
แล้วนี่ดู เชี่ยอะไรตัวยี่ดิ
เอาเฮ้ย
มาเดี๋ยวขับให้มาเดี๋ยวขับให้เดี๋ยวขับให้นะ
จัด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 มา เอฟร้องโตเกียวดิฟดิ มา
ร้องไงวะ เออเออเออ
ร้องเป็นอะไรนะ
ไปไหนเนี่ย
เฮ้ย ยิงอะไร
มามาใครจะแว้นกับผมมาจะพาแว้นเดี๋ยวเดี๋ยว โชว์
ไปดิ
พิมพ์ไปพิมพ์ไปโชว์ดิ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวกูใส่โตเกียวดิฟไปด้วย เนี่ย อ้าวมอไซค์นี่ถือปืนไม่ได้เนี่ย
เออเอ้ยเชี่ย
ตอนนี้กูกำลังลอยสู่ความเมืองวานไกลโพ้น เฮ้ยนี่นี่
เชยเลือดรถทู่
ยังยัง ทีนี้กูกำลังแว้นไปไหนไม่รู้มันอยู่นอกวงอะ นายพาเราไปไหนเนี่ย มันมี ยู เฮ้ยเฮลกูตีลากาประมาณหนึ่งตลบ เรื่องลงแบบดิจิตอล โคตรเท่ เฮ้ยคนมันอ่ะ นี่ชักปืนไม่ได้ชนมัน
มันระเบิด
ฟาร์มของฟาร์มของ
ยิงอะไรอ่ะ
ยิงบอด ฟาร์มฟาร์ม
นี่ไง
กองทัพต้องเดินด้วยของ ขึ้นเลย
นะครับ
หนู มีคนเหรอ
เอ้ยกูรอดละ
โอ้เฮียลดความไอ้เหี้ยเฮียลดความ
ตามไปเลย
แรงเกิน เรียบร้องเพลงตรงกีดีไว้กูดิกูกำลังจะไปลอยละ
ไปเดี๋ยวกูไปซ้
ตอนนี้ยี่สิบห้าคนว่ะเอาเรื่อง เออเออเออ <laughs> ก็จะเล็งได้ไหม
นี่ตัว
คนรู้บอท
คนคนคนจุกหลบกูด้วย
<laughs> ไม่ใช่ละ ไหนดูหน้าคนดิกูจะเห็นหน้าคนยิงเลยวะ มีคนใช่ตายแล้วใช่ตายแล้วเหรอ
มันหายไปแล้ว อยากยิงคนคนจริง
หืมอยากยิงคนยิงคนว่ะ เดี๋ยวก็ได้ยิงคนแล้วเนี่ย
ต้องต้องให้แบบแรงสูงสูงแรงแรงสูงสูงนิดนึง
นั่นก็สูง
อืมถ้าถ้า
แต่ เยอะไป
แรงสูง
แรงซิเวอร์ รถจักรยาน
ถ้าวันแรง แพลตินัมก็ได้
จักรยานสีแดงมามาแล้ว มาจักรยาน กูอยากได้จักรยานสีแดง
วิ่งไหนวะ
เราอยู่กลางแมปเลยเหรอ
นี่
เฮ้ยเราอยู่กลางกลางแมปเลย
ไอ้เหี้ย airdrop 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 airdrop
เฮ้ย
airdrop
ไปเลยดิอย่างนี้ <laughs> แล้วก็โดนยิงตาย ทำไมเหมือนได้ยินเสียงรถวะ
มึงมึงมึงได้ดูนั้นป่ะ
ดูอะไรอะ
ไอ้ปั่นจักรยานเนี่ยที่กูให้มึงดูอะ
เป็นเป็นตะเกียเนี่ย
ที่ให้กูให้มึงไปอ่านอ่ะ
รถ อ๋อจักรยานนี่เองมันมีทนายอยู่อะ
ยกล้อไม่ขึ้นเหรอวะ
เหลือสองตัว
ทำอะไรเนี่ย <laughs> ทำอะไรเนี่ย
ตายวง
<laughs> เอาชนกูทำไม
เฮ้ยคนไปไหนวะ
เหลือ เหลือตัวเดียวเหลือตัว
ที่คนเมาปั่นจักรยาน
เหลือตัวเดียว
ตื่นตื่นตื่นเรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่ผมได้ถูกมือเอเลี่ยนประหลาด
ยังไม่ทันได้ยิงเลย
ที่ไหนเนี่ยไม่เห็นมีคนให้กูยิงเลยวะ
เหลือตัวเดียวแล้ว
เดี๋ยวมันตบลงแบบ จี ที ได้ปะ ตบลงจักรยานอะ
เอ้ยพูดถึง จี ทีเอผมอยากเล่น
เล่นจี ทีเอแทนมากกว่า
อะไรนะ เฮ้ยกูกูเจอละ
จี ที เออยาก
ฮะ
อยากเล่น จี ที เอ
จี ที เอ อะไร อ๋อเหี้ย
เจจบแล้วเหรอ
ก็เกม จี ที เอ ไฟว์ไง
แป๊ะแป๊บเดียวเลย อ๋อไฟเอ็ม
เกมจี ที เอ ไฟว์
นี่ไงไอ้หนุ่มคนนี้กำลังซื้อคอมมาเนี่ยสั่งมาแล้ว
ก็เป็นไงบ้างครับ ชอบหรือเปล่า ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง FAROZER ด้วยนะครับผม ผมจะมาทำ อี พี สอง ก็